สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้พาไปหาเบิงสวนครับ ไปหาเก็บบักถั่วมาตำกินเที่ยงก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิงกันเลย ชูแวบ อ่ะ พายางลงมาสวนแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็อยู่ Extragarden ครับ เมื่อวาน ไล่ปลูก มะละกอแซมกับไอ้พวกที่ตายไปแล้ว ฝั่งนี้เป็นแปลงผักครับ ก็มีหลายอย่างอยู่ครับ ผักสลัด ผัก โหระพา แล้วก็กะเพราครับ อื่นๆด้วย แล้วก็อีกหลายอย่างก็คือหญ้าครับ หญ้ารกมาก เดี๋ยวมื้อนี้ เก็บบัก ถั่วฝักยาวไปตำก่อน ตอนนี้อยู่ที่ Extragarden FarmerBoy อยู่ Extragarden ครับ อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ อันนี้เป็น โซนหลังบ้านเนาะ หาเก็บ เอาบักถั่วไปตำก่อนครับ FarmerBoy มักหน่วยอ่อนๆ ชอบลูกอ่อนๆครับ พอดีว่าออกไปทำธุระแล้วก็ ซื้อ ไก่ย่างมาตัวหนึ่ง ทุกวันนี้ก็แพงเนาะ160 บาทนู่น ไก่ตัวหนึ่งตัวเล็กๆเอง เลี้ยงแค่ กี่วันเอง ไม่แน่ใจนะครับ2 เดือนหรือเท่าไหร่ ไก่3 เดือนมั้ง2 เดือนนี่แหละ ไก่ตัวหนึ่งทุกวันนี้ โตไวมาก เนี่ยครับ ลูกเหี่ยวๆแบบนี้ไม่ชอบ มัน โอ้ย มันหยาบ <laughs> หาแต่หน่วยอ่อนๆครับ หาลูกอ่อนๆไปตำ โอ้ย โดนเพี้ยโดนมด กัดนะครับ แก่แล้วก็มีไม่ได้เก็บเลยครับ ได้แค่พอกินครับ ไม่ค่อยได้ขายหรอก ขายทีละ 2-3 มัด จำไม่ได้ว่าพันธุ์อะไรครับ แวบๆว่าเป็นอะไรนะ ลำน้ำชี2อะไรนี่แหละ ก็ <laughs> เดี๋ยวถ้าอันนี้เดี๋ยวลิงก์แปะไว้ให้ อันนี้คือที่สวนนี้ปลอดสาร 100% จริงๆนะครับ ดูสภาพ ถั่วก็น่าจะรู้แล้ว มันไม่ได้สวยหรอกครับ ก็จะประมาณเนี้ย ถั่วไม่สวยไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย พวกผักอะไรก็เหมือนกันครับ ก่อนหน้านี้ไลฟ์สดไป ทำผ้าใบนี่นะครับ แต่นั่งทำนะครับไอ้นั่งทำไอ้ตัวล็อกผ้าใบเนี่ย ยังไม่ได้ออกมาทีตอนนี้ ออกมาแล้วร้อนอยู่ครับมาเก็บเอาถั่วไปตำก่อน อันนี้เป็นสวนส้มครับส้มเขียวหวานเป็นส้มพันธุ์ส้มสีทองเนาะ มีมะละกอแซมไว้เพื่อที่จะรอให้ ส้ม โตนี่แหละ ว่าจะหา อะไรนะมะเขือ เอาไปกินกับด้วย ตรงแถวนี้ไม่มี เดี๋ยว ไปดูแถวนี้ดีกว่า ลุยหญ้าไปเลย ใส่บูทอยู่ครับก็เลยไม่กลัว เอาไม่มียังไงนู่นแถวนู้นนะเหลืองหมดแล้ว เอาที่ แปลงของมะเขือเลยแล้วกัน มะเขือเปราะ มะเขือก็ไม่งามครับ นี่ ปลูกแค่พอได้กินแหละครับ ลูกไม่งามเลยโอ้ลูกนี้งามครับ เอ้าอะไรเจาะ หนอนเจาะ เจาะทุกลูกเลยครับนี่ ปัญหาครับ ก็เดี๋ยว พาไปตำถั่วกินก่อน ก็ เล็กๆน้อยๆครับไม่มีอะไรพามาดูสวนมาเก็บ ถั่วไปตำครับ ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว มีวิดีโอดีๆนำมาฝากครับ นี่ กำลังทำไปเรื่อยอยู่ ลาก่อนครับสวัสดีครับ